สวัสดียามบ่ายครับบ่ายวันที่ 26 ครับกรกฎาคมปี 64 ครับ
น้องที่ลงไปนั่งที่ลูก ไปนั่งที่ดิ
จิวมานั่งที่ลูก
ไปลูก
วันนี้มายกลอบครับ
ไม่รู้ว่าจะมีปลาเปล่า
น่าหานครับเอาตัวเด็กๆมาด้วยครับมาเที่ยว
ใช่ครับต้องหาตั้งด้วยครับ
เอาเด็กๆมายกลอบด้วยครับนั่งอยู่ท้ายเรือโน่น ครับ วันนี้พี่เบียบมาช่วยยกอีกแล้ว ครับ เดี๋ยวไปดูกันครับจะมีปลาเข้ารอบไหมปล่อยไว้7 วันแล้ว
ทำไม เดี๋ยว
รอบยกขึ้นมาแล้วครับมีตัวปลาไม่รู้
เสียง
นี่ครับ
มาแล้ว
มีตัวครับ
โอ้น้องเป็นตาย
ครับ
ล่อเต็มข้าง
ปลาเก๋าปลาสร้อยเดี๋ยวไปเอาปลาออกจากลอบกันครับ
ตรงไหน
จิวนั่งนั่นแหละลูก
ไม่เสียวอะไรเลยมันไม่ใช่การ
เดี๋ยวดูปลานะ
โดนกัดก็ไม่เป็นไร ลุงโดนกัดกับปวดมือ
ครับปลาเก๋าดูตัว
ตัวใช้ใหญ่ๆ
มีปลาเก๋าหนึ่งตัวครับปลาสร้อยครับตัวที่สอง
วันนี้ มีปลาสร้อยสองตัววันนี้มีปลาสร้อย3ตัวครับ
คิว
ครับปลาสร้อยครับ
อีกแล้ว
ปลาสร้อย แล้วก็มีสลิดครับ
มีตัวเดียว
หมดแล้วครับรอบลูกแรก
ทั้งหมดหนึ่งอันนี้ชอบตัวนี้ชอบ
เอาใบมะพร้าวมาด้วยครับ
เหลือ 5
เดี๋ยวผูกหลังรอบ
มีทั้งหมด5ตัว
นี่ครับลูกแรกเสร็จแล้ว
ดีจะมีของแถม เดี๋ยวก็ต้องลงไปในทะเลอีก
ใบเดียวก็พอมั้งพี่เบียร์
ทำอะไร
ใบก็พอ
น่าจะมี3
แต่ตอนนั้นน่ะเราไม่ได้มาเยอะๆทีแรก
นี่เลยหนามันนากะ
ป้าที่เหลือเจ้าต้องลงในทะเล
วันนี้ ของแท้ให้มาตัวเดียวเอง
รอบต่อไปจะมีของแถมให้ไหมไม่มีเป็นตั้งโคตรดี ไปลงไปทะเลต่อเจ้าอ่ะ
ทำไมอ่ะ
พี่เบียร์ผูก
โอ้โหขึ้นสวยเลยถ้าการเมากันก็เสียด้วย
จะเอาไปส่งลูกยังไง
เสียนะถ้าการเมาอะมาแล้วก็ใส่น้ำมัน
ได้ ก็มันเนี่ยเจอว่าตรงนั้นนะลุงเดี๋ยวตรงนี้ดึงเข้าตรงนี้ลุงถ้าจะส่งลูกได้
มองทุกทีมองขึ้นเขาก็ ไม่มอง
วิ่งไกลวิ่งนู้น
แต่เรามองเนี้ยมองเนี้ยเรามองนี้แล้วก็มองเนี้ย พักเราอกมือละ รู้สึกว่าอาการหายก่อน
มาแล้ว เมื่อกี้เราทำหน้าแบบนี้ ระยะหาเมา
ดีไหม
แค่คนละ
ต้องบอกคุณน้าไม่เหมือนค่ะ
โยนลงน้ำไปก่อนเถอะมั้งแล้วก็เดี๋ยวพอจะไปเขาวิ่งนะ เอาขึ้น
ไม่ใช่การหรอก โอ้ยอย่างนี้เอา
ปลาเด็กๆนี่มันมาด้วยมันเลยเกะกะ
รอที่คนนู้นเลย
จะเป็นสัก
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูที่วางก็วางไหนได้
เอานี่ลงเบือบเอานี่ลงเถอะเดี๋ยววางอันไหนไม่ได้ เชื่อดิ
แล้วปลามันจะเข้าทางไหน
เทียบตัวเรา
มาลุ้นรอบลูกที่สองครับเด็กๆหันหน้ามาโชว์หน่อยเมาขึ้นยัง
ไม่ เมา
ไม่เมา
<laughs> เดี๋ยวมาลุ้นรอบลูกที่สองกันครับ
ใช่ครับ วันนี้จะอันนี้จะมีปลาไหมไปลุ้นกันเลยครับ
เฮีย มีคนพูดให้แล้วครับเรียบร้อย
ไม่ตั้งถึงเวลาพูดเอง
เดี๋ยวไปลุ้นกันครับลูกที่สองจะมีตัวเข้าไหม
ตัวจับทุกคนเลย เชือกไว้ ฝาได้นะอุ้ยมาแล้ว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 
มีปลาไหมพี่
ไม่รู้นะครับ ว่าจะชนตึก
อุ้ยโดน
ไม่รู้อะไรชนอะไรนะ หลังตึก
วันดำปีเลย
ชนแคมเรือดิ
มาแล้วมาแล้ว
ไปลุ้นกันครับมีตัวไหม
ทำไมเราตื่นเต้น น่าจะไม่มี นี่ด้วยโอ้
ปลาเล็กบานเลย
ตามมาแล้ว มีของแถมไหมมาดูกัน อุ้ย
ปลาสลิดครับลูกนี้
โอ้โห โอ้โหไอ้นี่ติดตามไปรัวๆเลยอ่ะ
นาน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  เบียบระวังมันทิ่มเอานะ
อันนี้ติดตามรัวๆไปเลยอ่ะ โอ้โห
นี่ครับมาดูปลา
อ๋อถึงลูกมาแล้ว
ลูกที่สองกันครับเป็นปลาสลิด
อ๋อแล้วถึงลูกที่สามแล้วป๊าถึงลูกที่สาม
ยางลูกที่สองลูก ครับปลาวันนี้
ลูกนี้มีแต่ปลาสลิด
วันนี้จะได้กินปลาสลิดไหม
ได้สิลูก
ลุงพูดเอง โอ้ปลาสลิดลาย
โอ้โบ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  ของแถมอยู่นู่น นั่นนะ
อืม
นั่นนะของแถมนั่นน่ะ
เนี่ยอยู่ข้างใต้อยู่นั่นนะ
วางทิ่มนะพี่แบบ
เห็นไหมว่าของแถม
ไม่รู้หรอ
ใช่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 
เห็นเลยอะ
นู่นน่ะเดินไปนู่นแล้วนะ ไอ้บ้าไปเดินไปนู่นแล้วนะ นั่นน่ะอยู่ไปที่เชือกละ ใช่ไอ้บ้าเดินไปที่เชือกละ เป็นไร
พอมันออกมาเองใช่ไหม
มันออกมาเองเลยเห็นตกเมื่อกี้
เนี่ยแต่กลัวที่สุดคือไอ้นี่แหละ
ทิ่มปวดเลย
เคยโดนแค่แบบสักทากนะ
<laughs>
โอ้ไม่อยากได้อะไรเลยอะ
ปีนี้น้อยใช่ไอ้นี่ ตายายปีที่แล้วยกสามลูกนี่หลวงอ่ะ
อันเนี้ยนะ
<laughs>
โอ้ แล้วเนี่ยปลาอะไรเงี้ย
นี่ทีมปวดเหมือนกัน
อ๋อไอเดียวกันนะ
ตะกับ ลายเสือ ปลาลูกที่สองหมดแล้วครับ เดี๋ยวทางมะพร้าวใส่ต่อ รอบลูกที่สามแล้วครับดูสภาพเด็กๆครับเที่ยวชูสองนิ้วดิ
ตอนนี้
มาดูกันจะมีปลาอะไรไหม
ก่อนครับ
ลุ้นรอบลูกที่สามกันครับ
ว่าจะมีปลาไหมไปดูกันเลยครับลูกสุดท้าย
หายสุด มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว นี่
พอมีตัวครับ
ตัวใหญ่ ก็ว่าทำไมไม่เห็น ไอ้ ฝนตก
ครับปลา มีปลาสร้อยนกขาวครับปลาเก๋า
โอ้
มีอีคุดด้วยหนึ่งตัว
ไม่ต้องขยับ
โอ้ยหอยแบบนี้ด้วย
มีคุดด้วย
ไอ้พุทธอะ ไปพุทธตัวใหญ่
ฮะ
ไปพุทธ
ครับไปคุด
วันนี้ไปพุทธก็เข้าครับ
นั่นดูเด็กมาดูรอบครับ เฮ้
พ่อลูกบอลติดอะไร
ไปคนติดกันตัว
ไม่มีอะไรเลยอ่ะมีแต่ตัวเล็ก
ไปคุดทั้งตัว
ไหนป้าเห็นตัวเดียวอ่ะ
เนี่ยไอ้ตัวนึงเนี่ยอยู่ข้างปลาเก่าว่ะ
ปลาสลิดลูก ฝนก็ลง นั่นครับปลาเก๋า
ใส่หมวก ใส่หมวก
ไม่เป็นไรหรอกเราไม่เป็นไร
ปลาเก๋าครับ ปลาเก๋าครับ
โอ้ เนี่ยมีหอยตัวเล็ก เพียบเลยปูตัวเล็กๆก็ว่าทำไมมันมาจากไหน
ปลาสลิดครับ ปลาตะกับครับไม่ใช่ปลาสลิด
เรียบ
นู่นครับปลาตะกับระวังนะพี่เบียร์ปวดนะ
เอาข้างนี้เอาข้างนี้
ตะกับครับ โอ้มีอีคุด2ตัวครับต้อยนกเขา1ตัว นั่นต้อยนกเขาครับ ตัวนี้ไซโล นี่ครับ
เข้าตัวเล็กๆเลย
แล้วก็มีอีคุดอีก2ตัวครับ
แตะมันนัดเดียวมันกระเด็นเลย
คุณจับได้จริงๆเลย
นั่นครับอีคุด
โอ้ย สร้อยนกเขา สร้อยนกเขาเต้นระบำ เอกเลย
โอ้ย
ไซส์ใหญ่
อันนี้มีปลาเก๋า7
ยาลงไม่ได้
มาดูปลารวมกันครับถึงบ้านแล
ตัว วัน้นี้มีปลาสลิดเยอะมาก
ว ทิว
เที่ยว
เฮ้
วันนี้มีปูใบ4ตัว
ปลาเก๋า
ดูครับ
กูบ้ากี่ทัวร์ล่ะ
ห้า ปลาเก๋าห้าตัว
ยา
อ่ะปล่อยน้องลงเลย
เดิน โอ้อาบน้ำแล้ว
นั่น
ปลากา
ทีม
ปลาเก๋า
ปลาเก๋า
เพียเพีย
แล้วปูก็ไตโอ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
เบียบปูมันออกแล้วนะใจปู
ปู นี่ครับได้ไม่เยอะครับพอได้ทำกับข้าว
อันนี้เราไป
นี่
อันนี้เราไปพุทธทำกับข้าวครับ
อะไรลูก ปลาจ้อย
นี่เขาเรียกปลาอะไรหลายๆเนี่ย
ปลาเก๋า
ปลาตะกับ
ปลาตะกับ
ปลาเก๋า
ปลาสลิด
หมดแล้วเนี่ย
ปลาเก๋าวันนี้มีปลาตะกับ
ปลาเต้ย
3ตัว
ปลาสร้อย
นี่ครับ รวมๆพอได้ทำกับข้าวครับวันนี้ได้ไม่เยอะครับ
วันนี้มี
ขันเดี๋ยวนะขันตูด
ไม่คานแต่ยังไม่ได้อาบน้ำเลยแล้วแบบ
พ่อมึง
วันนี้มีอีพุทธ2ตัว
ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าทิวสวัสดีครับเร็วลูก
สวัสดีคร
ครั
บั
บ
ใช่
เวลาคนนี้ไม่หวัดดีเลย
ไอพุทธ
เอาช้อนนะ
ขันจัง
ปลาตัวนี้
มาทำปลากันครับนี่
เราจะกินปลาตัวนี้ ไม่กินปลาอีก
ตายตาย
กินดิกินทองกินหลายตัวเลย
ปลาอะไร
อีคุด
อะไร
คุณนะ
พุทธ
กล้องมันดับอ่ะ
ไม่เป็นไร
เลือด
มันพักหน้าจอ
ปลาอะไร
อีคุด
นี่บอกเก็บอีคุดก่อนครับ
เอา
ไม่งั้นหมา
ไปคุดกัดแน่ครับ
ครับ
หมา
ไปลุ่งกันเลยครับ
บอกปลา
ต้องรู้อะไรขอดเจ็ดปลา
บอกเก็บปลาก็ต้องลุ้นนะดิ
มา
ครับ
โอ้โห ทำไมถึง
พูด
ไอตาตัวนี้มันไม่ถึงไอตาตัวนี้มันถึงคอด้วยอ่ะ
หมา หมา
ครับ
มันแน่
ดูเหมือนตาโตเลย เหมือนเป็นปลาโต
หมา
ดูเหมือนเป็นปลา
นี่เอาของยายมา
ตาโต
ตัดตัด
เอามาทำไมเดี๋ยวยายก็ใช้
ตัด
ไปเอาคืนยายไป
ย่าย่าป้าป้า ป้าป้าบอกให้เอาเสียงป้าป้า ย่า ตา
ไม่มา
ย่าย่า ย่า ไอ้ตัวนี้กินอะไรมา
ฟิวคะ
ฮะ
ดูน้องด้วยนะถ้าไปอาบน้ำก่อนนะ
ไม่
การไปเอามีดบนบ้านนะผม
ครับ ป้าไม่ดีก็คม
ไม่คม
เนี่ยก็หั่นได้เนี่ยที่ป้าป้าหั่นเนี่ย นะ หั่นเสร็จยัง
ที่ระวังมดกัด
ครับ
ครับ
ป้าป้าป้าก็ล้างไปดิปลาสลิด
เลยสั่งให้หนูเลย
ปลาสลิดเรารู้ไปอุด
เป่า
เป่ากุดอันนี้เรา
ปลาเก๋า
รู้ปลาสลิดเรารู้ไม่ใช่ชอบปลาสลิด ฮัลโหล
ใช่เหรอปลาสลิด
ใช่
เนี่ยปลาสลิดนี่ปลาสลิด
ปลา กุด ปลากุดอ่ะ
ปลาคุดจ้ะนี่ปลาเก๋าลูก
บ้านนี่ปลาอะไรอ่ะ
ปลาคุด
ปลาสลิด
ปลาบอกคี
คุดอยู่นี่
ไปคิดเราคุดอยู่นี่
นี่ก็คุด
ปลาอะไรปลาอะไร
อันนี้
อีคุด
ปลาอะไร โอ้อันนี้อีคุดตาโต
ปลาอะไร
ปลาเก๋า
อันนี้
ปลาอะไร
ปลา
ปลาอะไร
อีคุดตาโตปลาเก๋า
โต ปลาอะไรอะ
ปลาเก๋า
นี่ปลาอะไร
ปลาเก๋า
นี่ปลาอะไร
ปลาสลิด
ปลา นี่ปลาอะไร
ปลาเก๋า
ไอ้คุด
คุด จะเตะไอ้คุดเลย
ปลาอะไร
ไอ้คุดจะมา
นี่เหลือตัวเล็กๆกันเนาะ
บับ
เหลือ มีเก็บ นี่
อันนี้ไม่มีเก็บ
มี
ไม่มี ป๊าป๊าอันนี้มีเก็บไหมอ่ะ
ไม่รู้ว่ามีมี
ป๊าป๊าเขาถ่ายมา
มาทอดปลาให้เด็กๆกันก่อนครับ มีคุดทอด นี่ครับ ทอดปลาให้เด็กๆกันก่อนครับเดี๋ยวคนใหญ่ค่อยกินทีหลัง เปิดไฟอ่อนๆครับไม่ต้องแรง ตั้งน้ำมันให้ร้อนเปิดไฟอ่อนๆแล้วทอด เริ่มเหลืองแล้วครับ เริ่มเหลืองแล้วครับเดี๋ยวมากลับกัน กลับแล้วครับ นี่ครับ กำลังเหลืองเลย เหลืองแล้วครับพร้อมเสิร์ฟ นี่ครับเหลืองแล้วพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ มาครับเด็กๆกินข้าว
จัดกินด้วย
อร่อยไหม
ลูกหลาน
ไหน
กินข้าวกับอะไร
กับ
ปลาสลิด
กินข้าวกับปลาสลิดครับวันนี้
กับปลาอีคุด
กับปลาอีคุดด้วย
ทิมอิ่มยัง ทิม
น้อง น้องครับ
นี่ครับตัวกินปลา
น้องครับ ห้าม
อ้าว
กินข้าว จ่าป้อนนะ นั่น
ปลาเก๋าทอดครับ กลับด้านแล้วครับเหลืองเลยเดี๋ยวทำปลาสามรส ทอดปลาเสร็จแล้วครับมาทำเครื่องราดปลาสามรสกัน อะไรครับพริกกระเทียม นี่ครับใส่พริกแห้งครับพริกแห้งกระเทียม คั่วให้หอมครับ ควันขึ้น อยากให้ได้กินครับฝุ่นกึกเลย เติมน้ำนิดหน่อยครับ รอให้เดือดครับเราค่อยปรุงรส ไม่มีอะไรมากน้ำตาลปี๊บ น้ำปลา
ใส่ส้มมะขามนิดนึง
แล้วก็ใส่ส้มมะขามหน่อยหนึ่งครับ จะได้เป็นสามรส เปรี้ยวเค็มเผ็ดครับ ตามใจชอบเลยเดือดแล้วครับ ใส่น้ำตาล ใส่มะขามเปียกครับ
เดี๋ยว ค่อยตักออกทีหลัง
นี่ครับมะขามเปียก
ไม่ของ
แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาครับ รอให้เดือด อีกรอบ ให้น้ำตาลละลายครับ ขาดไม่ได้ครับรสดี อูมามิ
ใส่
เติมให้ได้รสชาติตามต้องการครับ เคี่ยวด้วยน้ำตาลปี๊บมันจะเหนียวนิดนึง เสร็จแล้วปลาลงครับ เสร็จแล้วปลาลงครับ นี่ มันจะได้ฉ่ำครับ ครับ
ลูก
ปลาเก๋า
ปลาอะไร
โอเคครับเรียบร้อยครับตักใส่จานได้
ไม่มีจานใส่ถาด ใหญ่ดี
เสร็จแล้วตักใส่จานเลยครับ
เรียบร้อยปิดเตาได้
เสร็จแล้วครับปลาเก๋าราดพริกสามรส นี่ครับ พร้อมทาน